HIP ระบบรักษาความปลอดภัย เราได้เห็นข้อมูลที่แชร์กันมากมายนะคะ เกี่ยวกับอันตรายจากการใช้มือถือ รวมทั้งข่าวอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต เราจึงได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญมาหลายท่านเลยค่ะ เพื่อความถูกต้องชัดเจน จะได้ระมัดระวังกันได้ถูกนะคะสำหรับอันตรายที่เกิดขึ้นมีได้หลายรูปแบบค่ะ เริ่มจากการใช้มือถือในช่วงหน้าฝนนะคะ ที่เป็นห่วงกันว่าจะโดนฟ้าผ่าหรือเปล่า เราก็เลยสอบถามดร.กิตติวงศ์ถาวราวัฒน์นักวิจัยอาวุโส เน็กเทค เพื่อความชัดเจนค่ะเมื่อฝนตกนะคะไม่ควรใช้มือถือในที่โล่งขณะที่ฝนตก เพราะว่ามีโอกาสที่จะเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้ามายังมือถือได้ เช่นเดียวกับโลหะต่างๆค่ะ เช่นทองคำเงินนาคที่ก็จะกลายมาเป็นตัวเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าก่อให้เกิดฟ้าผ่านั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามือถือเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นโลหะซะส่วนใหญ่ โอกาสที่จะโดนฟ้าผ่าก็มีเยอะขึ้นค่ะ มาถึงเรื่องการใช้สายชาร์จ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขจรอินวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็แนะนำนะคะว่าไม่ควรจะซื้อสายชาร์จราคาถูกแต่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดไฟลุกหรือว่าระเบิดเหมือนที่เป็นข่าว เนื่องจากว่าวัสดุไม่ได้คุณภาพแล้วก็ไม่ประณีตในการประกอบค่ะ ซึ่งสายชาร์จที่มากับโทรศัพท์ก็มักจะผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากผู้ผลิตอยู่แล้วนะคะแต่ที่เราไปซื้อแยกอาจจะไม่ได้มาตรฐานค่ะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ของแท้ที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะ ทีนี้ก็มีคำถามต่อค่ะว่าการคุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็ชาร์จไฟไปด้วยเป็นอันตรายหรือไม่ เรื่องนี้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าอันตรายนะคะ เพราะว่าในแบตเตอรี่ก็มีสารเคมี เมื่อมีการชาร์จก็จะมีการทำปฏิกิริยาทางเคมีเกิดขึ้นในแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าแบตเตอรี่เสื่อมหมดอายุก็มีโอกาสที่จะระเบิดได้นะคะ ดังนั้นการคุยไปด้วยขณะชาร์จก็เลยเป็นอันตรายค่ะอีกทั้งการคุยไปด้วยยังเป็นการกระตุ้นการทำงานของแบตเตอรี่ให้ทำงานมากกว่าปกติด้วยนะคะทำให้เพิ่มโอกาสในการระเบิดได้ในกรณีที่แบตเสื่อมค่ะ และเรื่องนี้หลายคนมองข้ามจนสามารถเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ การชาร์จไฟมือถือทิ้งไว้วางบนเตียงแล้วก็นอนหลับไปค่ะ อันตรายหรือเปล่า เรื่องนี้อันตรายค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าไฟที่ถูกชาร์จเข้ามือถือจะถูกแปลงเป็นกระแสตรง ซึ่งไฟกระแสตรงนั้นจะไม่ดูดแล้วก็ตามนะคะ แต่ถ้าหากตัว rectifier ที่ทำหน้าที่แปลงไฟกระแสสลับจากไฟบ้านไปเป็นไฟกระแสตรง เพื่อเข้าสู่มือถือมีการชำรุดขึ้นมา ก็อาจทำให้มีไฟฟ้ากระแสสลับหลุดเข้ามือถือได้ค่ะ ซึ่งก็สามารถดูดได้นั่นเองนะคะ และถ้าหากสายชาร์จมีรอยขาด หรือว่ามีรอยชำรุด และมาถูกกับตัวผู้ใช้ไฟก็ดูดได้นั่นแหละค่ะแล้วลองนึกภาพตามดูนะคะ ถ้าหากว่าเราวางไว้บนเตียง โอกาสที่จะนอนทับทำให้สายชำรุดสายหัก แล้วก็เกิดไฟรั่ว หรือว่าสายไฟอาจจะชำรุดอยู่แล้วก็ได้ ไฟก็ดูดได้นะคะ ดังนั้นทางที่ดีค่ะ ไม่ควรจะชาร์จมือถือแล้วก็วางไว้บนเตียงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าสายไฟจะมาพาดตัวเราเมื่อไหร่ ควรจะวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียงหรือว่าที่อื่นน่าจะดีกว่าค่ะหลายๆข้อที่พูดถึงกันวันนี้นะคะ ยังมีอีกหลายท่านที่ยังคงปฏิบัติกันอยู่นะคะ ยังมีข้อระวังเพิ่มเติมกันอีกค่ะ ไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ